ซอฟเฟลในฐานะผู้ผลิตสเปรย์และโลชั่นทากันยุงอันดับหนึ่งในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครองใจผู้บริโภคมายาวนานกว่า 20 ปี ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการแพร่ระบาดของยุงและโรคไข้เลือดออก ได้จัดแคมเปญหนึ่งในโครงการรณรงค์ป้องกันการระบาดของยุงและโรคไข้เลือดออก กับกิจกรรม Quality Moment with Soffell โมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟลกับซอฟเฟล พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ 3 เวอร์ชั่น เพื่อย้ำเตือนถึงอันตรายการระบาดของยุงลายและไข้เลือดออกต่อชีวิตของทุกคนในครอบครัว โดยงานจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ณ ชั้น 5 Escape The EmQuartier
พูดถึงกิจกรรมวันนี้ก่อนนะคะ ถ้าในแง่ของ Soffell เองเราก็ ดีใจที่สื่อมากันเยอะมากนะคะ แล้วก็เหมือนแบรนด์ไม่ได้คุยกับลูกค้าตรงๆมานานแล้ว แล้วคราวนี้เราก็มีเชิญครอบครัวของคุณเนยคุณกระแตมาด้วยก็รู้สึกว่า อยากรณรงค์ให้ช่วยกันดูแลคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ป้องกันไข้เลือดออก ซึ่งเป็นทีเราก็ได้ข่าวกันอยู่แล้วว่ามันหนัก แล้วอาการหนักก็เป็นไปได้ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ดูแลกันดีๆในครอบครัวรวมถึงดูแลเพื่อนดูแลเพื่อนพี่น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะให้มองว่าเป็นของที่แบบใช้ทุกวันพกใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอจนแบบเฮ้ยเรามีอาการคันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดกระเป๋าทุกใบติดบ้านแล้วก็เป็นอะไรที่แบบต้องใช้ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฉพาะกลางคืนหรือตอนเย็นเท่านั้นนะคะตอนกลางวันนี่คือยุงเป็นยุงลายเลยนะคะตัวเล็กๆเพราะฉะนั้นคืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่ออกจากบ้านต้องฉีดไว้ก่อนอยู่ในบ้านบางทีก็ต้องฉีดด้วยถ้าในบ้านแบบก็ยุงสามารถเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ทำกิจกรรมเยอะด้วยเด็กๆก็ออก outdoor เราก็ทำกิจกรรมเยอะว่าจะเป็นโรงเรียนเองหรือกิจกรรมต่างๆที่เราพาไปก็ส่วนมากก็จะเป็น outdoor ทั้งหมดและช่วงนี้ก็แบบหน้าฝนด้วยยุงก็แบบระบาดมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพกติดไว้ตลอดเพื่อแบบพกไว้แล้วอุ่นใจ นะจอยค่ะสนุกสนานแม่ก็จอยด้วยเป็นกิจกรรมดีๆที่แบบให้เราได้มาทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮไม่อยากจะให้อยากจะให้ดูลูก before กับ after มากค่ะตอนนี้คือละเลงแล้วก็มีความสุขมากไม่อยากให้เก็บ คือมีความสุขกับการแบบเล่นสีอะไรอย่างงี้ด้วยอะไร
ดูมีความเป็นแบบศิลปินอยู่เหมือนกันนะ
เจ้าคุณเหรอคะเหรอคะ
จากที่เขาวาดแล้วก็เราได้มาลองทำด้วยอย่างเงี้ย
อ๋ อๆๆๆคือเหมือนแบบเขาชอบอะไรที่เป็นแบบเลอะๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเมื่อกี้ไม่มีใครห้าม ไปแล้วนะคะหัวเนี่ย
เอาให้ลาดหมี
ใช่ๆใช่ค่ะ
ดีค่ะสนุกเขาเป็นเด็กที่แบบว่าเวลาทำอะไรเขาก็จะตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นเด็กชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน
ขอเสริมนิดนึงในแง่ของแบรนด์นะคะ เวลาเห็น ครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันอะมันอิ่มใจนะคือเหมือนเราอยากสนับสนุนความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยค่ะว่าเห็นคุณแม่กับคุณลูกช่วยกันทำพี่น้องเขาดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากส่งเสริมแบบ
ใช่
ความเหนียวแน่นในครอบครัวด้วย
แล้วก็ทุกกิจกรรมที่ทำก็ไม่มีสะดุดนะคะเพราะว่าเรามี Soffell ค่ะ <chuckles>
ไม่ fail แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เรามีเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวส่งข่าวอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นกีฬา outdoor อาจจะเป็นกอล์ฟที่เป็นช่วง night อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเร็วๆนี้
อืมไม้กอล์ฟนี่ยุงเยอะมากค่ะขอบอก
ใช่ๆจะได้ให้มีคุณผู้ชายมามีส่วนร่วมด้วย
อืม
ก็ฤดูฝนเป็นหน้าพีกของยุงนะคะก็ยังอยากจะให้ช่วยกันดูแลทั้งนอกบ้านในบ้านแล้วก็ใช้ Soffell พกติดตัวไว้ใช้ทุกวันเลยไม่ fail แน่นอน
ค่ะ